เวทีอะไรวะมึง ตลกเกินปะ
ว่าเขาทำมงกุฎออกมาสวยนะมึง
พวกมึงเงียบก่อน จะประกาศผลแล้ว
และผู้ชนะของเราได้แก่ ไม่มีค่ะ ปีนี้ไม่มีดีสักคนเลยเข้ารอบมาก็ไม่ดี พอดีรายการของเรามงกุฎเลือกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเจอกันปีหน้าค่ะ
สรุปก็คือ อีมงกุฎนี้คือสมบัติชิ้นที่สองของเจ้าแม่ถูกไหม <laughs> มิน่าแข่ง2 ปีไม่มีใครมงเลย
แต่ปีนี้ก็ต้องให้แล้วป่ะ ไม่งั้นก็เกินไปละ จัดมาตั้ง3 ปีไม่เคยมีใครมงเลย
แล้วถ้า อีแคทได้มงไปล่ะ
ไม่น่าป่ะมึง การรักษาความปลอดภัยเขาหนาแน่นจะตาย คงไม่ปล่อยให้ใครไปขโมยง่ายหรอก
กูไม่ได้หมายถึงว่ามันจะไปขโมย แต่ถ้าสมมติอีแคทมันชนะการประกวดขึ้นมาล่ะ
ชนะ บ้าหรือเปล่า
แล้วอะไรนี่จริงจังนะเนี่ย
ชนะ
นะ
พ่อมา อย่างนี้แค่นั้นนะจะชนะ
จริง
มึงบอกว่ามันไปขโมยกูยังเชื่ออีกค่ะ
ถูก
กังวลอะไรไม่เข้าเรื่อง
นี่พวกเรามาทำอะไรกันเนี่ย
ก็มาสอดแนมไง อีแคนจะขโมยมงกุฎจริงอะมันก็ต้องมีแผนแล้วมั้งแหละมึง
ไม่สู้ด้วยเหรอ หนูไม่เอาแล้วหนูเหนื่อย
นั่นไง กูได้ยินเสียงมาคุยใครก็ไม่รู้
หนูไม่เอาแล้ว หนูเหนื่อย โอ๊ย เจ้าแม่ตบหนูทำไมคะ ขอบคุณนะคะ ที่กล้าตบหนู
นี่นั่นกระจอก น่าสมเพชชิบหาย
แต่หนูไม่อยากทำแล้วจริงๆค่ะ
ลุกขึ้นมา
แม่ อย่าดึงหนู
อันนี้เราควรไปช่วยปะวะ
เจ้าแม่คะ ยังไงหนูก็จะไม่ลงค่ะ
มึงจะท้าทายกูใช่ไหม หนูจะไม่ยอม
ได้ มึงลงอีกที
หนูยอมแล้วค่ะ แต่แม่อย่ากดหัวหนูเลยนะคะ
คนอย่างมึงอ่ะ ต้องโดนอีก
โอเคค่ะหนูลงแล้วค่ะ
กูไม่เชื่อมึงหรอก
จงรักจงหลงจะใช้เวทมนต์ทำให้เธอสนใจจงรักจงหลงด้วยและด้วยกลก็จะคว้าเธอมา Make you mine แม้เธอต้องใช้คาถา ท่องในใจไว้ว่า Abracadabra Abracadabra Abracadabra.